อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาให้ดูเนี่ยพัดพัดลมตัวนี้นะ พัดลม เพดานนะ พัดลมมุมสูงนะ มันมีเสียงดังแบบนี้นะ แต่สาเหตุก่อนหน้านะครับ อ่าพัดลมใบพัดแตกนะฮะ ที่เรียกว่าใบพัดระเบิดนะฮะ ก็ไม่เข้าใจมันก็เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็กำลัง อ่านั่งเล่นอยู่ดีๆนะครับ ใบพัดก็ระเบิดกระแตกกระจัดกระจายนะ อ่าเศษใบพัดก็กระเด็นมาโดนนะเด็กๆ แต่ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยนะ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับ ตอนนี้ใบพัดคือเปลี่ยนใหม่นะ เป็นใบพัดจากร้าน DIY เป็นไม่ใช่ของแท้นะฮะ แต่ที่แน่คือว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับ พัดพัดลมนี่สั่นแรงมาก นะ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับ ว่าเป็นสาเหตุที่อะไรนะ แต่เดาว่าน่าจะเป็นที่บูชนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองเปิดแบบไม่มีใบพัดนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เงียบนะ ก็จะมีเสียงบ้างนะครับ เสียงตัวแกนมอเตอร์ แบนชาร์ปนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวลองเขย่าแกนมอเตอร์นะ เนี่ยแน่นมากเลยนะครับ ถือว่าแกนมอเตอร์ปกตินะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าพัดลมนี่ก็ไม่ได้เก่ามากเนาะ แล้วก็เปิด องศาเนี่ยไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองปรับองศาให้มันก้มลง เพราะว่าเราจะใช้งานแบบก้มลงแบบนี้เนาะ ลองฟังนะ พอก้มลงมา ประมาณ สี่สิบห้า องศานะ พัดลมก็จะดังนะครับ ก็อาจจะเกี่ยวกับแกนด้วยนะ แต่ว่าเขย่าเมื่อกี้แล้วมันยังยังยังแน่นอยู่เลยนะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องขององศาเอียงด้วยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ใบพัดนะ ใส่ใบพัดแล้วก็ลองใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับ ก็อาจจะมีส่วนทำให้ใบพัดสั่นได้นะ เพราะว่าเรื่องของ balance อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวจะลอกออกเลยนะ ตอนนี้ลองเปิดแบบ ใส่ใบพัดนะ เบอร์หนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเงียบ ไปได้เยอะ เงียบไหมเงียบกว่าเดิมนะฮะเงียบกว่าเดิม เงียบกว่าตอนก่อนที่จะแกะเมื่อกี้นะ ถือว่าดังเนาะแต่ว่าไม่ดังมาก ตอนนี้มาเปิดแบบ แหงนขึ้นนะแหงนขึ้นหรือว่าแหงนเท่ากับ แหงนแนวขนานเนาะ แต่มันอยู่สูงนะมันก็จะไม่โดนตัวเรา อ่าเป็นใบพัดไม่ใช่ ใบพัด ของเขาเองนะครับเป็นใบพัดสำรองที่เราซื้อตามทุกอย่างยี่สิบแล้วก็ Diy นะอันนี้ซื้อจาก Diy คิดว่าอาจจะมีส่วนเรื่องของ ความ balance นะฮะ งานอาจจะไม่ได้ ตามโรงงานนะครับเหมือน original เขา เมื่อกี้มีสติกเกอร์สีขาวที่แปะอยู่ตรงใบพัดหนึ่งใบนะผมก็เอาออกแหละ เพราะน่าจะคิดว่า แม้แต่เพียงสติกเกอร์ก็มีน้ำหนักนะครับทำให้ศูนย์มันเสียนะ ใบพัดมันก็สั่นได้นะครับมีสติกเกอร์แม้เพียง นิดเดียวนะลองแกะดูก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับดีขึ้นเหมือนกันนะ เปิดมุมก้มอีกรอบหนึ่งนะ จะดังกว่านะ ดังกว่า ก็ดีกว่าเมื่อกี้แล้วกันนะครับเราจะใช้ไป ก็สรุปนะตอนนี้นะคิดว่านะครับเป็นที่ ใบพัดเนี่ยเป็นใบพัด ไม่ได้มาตรฐาน balance ของแต่ละใบเนี่ย อาจจะไม่เท่ากันนะ แล้วก็มีเรื่องของ อ่าถ้าเหตุผลตอนที่ใบพัด ตัวเดิมมันแตกเนี่ยอันนี้ก็หาคำตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขย่าแกนดูแล้วมันก็ยัง มันก็ยังนิ่งนิ่งนะฮะยังแน่นอยู่นะ จะรื้อไปเดี๋ยวก็จะหนักกว่าเดิมนะฮะก็รอให้มันหลวมก่อนเนาะเคยเขย่าตัวเก่าๆมันหลวมกว่านี้นะ ตัวนี้ยังไม่หลวมเลยนะยังแน่นมากแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับตัวใบพัดด้วยนะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวประกอบใช้งานนะครับเพื่อสู้กับฤดูร้อนที่จะมาถึงเนี่ยนะ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะสวัสดีครับ